อ่ะ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่ง มื้อนี้เก็บของย้ายร้านใหม่ เนื่องจากว่าสิขยับขยายอีกว่าเถอะ <coughs> ตรงนี้ก็สิมั่งตรงนี้ก็สิทุบ ตรงนั้นก็สิเจาะตรงนี้ก็สิก่ออ่ะหลายอันหลายแนวมื้อนี้ก็ จะเป็นต้องเก็บของออกซะก่อนเนาะ อ่าได้ ทีมงานมาซอยบ่าวทินเมืองบึงกาฬกับแม่บ้านเพิ่นนางเอกเพิ่น ย้ายจากนี้ไปไว้พุ่นเพราะว่าทั้งนั้นปูพื้นแล้วแล้วพุ่นเนี่ยก็สิย้ายไปพุ่นผมรู้สึกว่าจะเป็น
<laughs> แม่น พี่น้อง
งานที่ค่อนข้าง บ่หมูเนาะ
มวย กิน
งานสร้างเลย
กินยากอยู่เด้อท่านผู้ชมเลย
เนื่องจากว่าของมันหลาย สินค้าหลายเขาต้องเก็บใส่กระลัง เก็บใส่กระลังมาแล้วก็สิย้ายย้ายสั้นตัวนี้มามาประกอบจังซี่ เมื่อประกอบสั้นแล้วแล้วก็สิได้เก็บของอยู่ในลังขึ้นใส่สั้นอีกอ่ะ กลมๆเงยๆหมูๆคันๆอยู่นี่แล้วเบิดมือมื้อนี้ <laughs> ต้องเร่งเพราะว่าสร้างเพิ่นก็เร่งคือกันถ้าเฮาย้ายได้เร็วสร้างก็ได้เฮ็ดเร็วว่าเถอะ เอาได้เฮา
กำลังก่อช่วงนี้กำลังก่อนะครับ
กำลังเฮ็ดว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่สำหรับ หลังจาก ลูกค้าเฮาย่างลวงเข้าไปทางในเลือกของได้ตามใจแล้วก็จะมาจ่ายตังค์มุมนี้ว่าเถอะ
ซ้ำกันกับเซเว่น
จะจ่ายตังค์มุมนี้คือ
ย่อมๆกัน
เขาปองนี่จ่ายตังค์ออกมุมนี้คล้ายๆครับร้านใหญ่ๆพี่น้องเคยไปร้านใหญ่จะไปเห็นมองจ่ายตังค์
คล้ายๆเซเว่นเนาะ
อาจจะเป็นเนี่ยก็หัวเล็กบ่
คล้ายๆกัน งาน
เสาเล็กกั้นไว้
อ่า
จ่ายหลังจากเลือกของแล้วแล้วห้ามลอยทั้งหมดเนี่ยต้องมาจ่าย
<laughs> แล้วมีประตูบ่
อ่าตัวนี้จะเป็นกระจกข้างบนเลยข้างหน้าจะเป็นกระจกข้างบนอ่ะ
มีประตูข้างนี้บ่ ออกหูเดียวบ่
รู้สึกว่าจะใหญ่เติบอยู่เนาะ
ออกป้องเดียว
หลายคนว่าอยู่กลางทงไห้ทงหน้าไม่เฮ็ดโพดเฮ็ดโพดเลยไผสิมาซื้อให้เนี่ยพอ บ่มันมีแต่ซุ่มไปหน้าบ่จะนะ อ่ะ
ให้ไปหน้านี่แหละซื้อ
ก็เพื่อรองรับ ความเจริญทางหน้าเนาะว่าแน่ได้นี่ทางหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตึกเป็นร่าง อันนี้ยึดเจ้าของหน้าเพิ่นว่าสิจัดล็อกแล้วนี่ทางหน้านี่ก็ได้ อาจจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ดีบ่ดีร้านนี่อาจจะอยู่กลางชุมชน ขึ้นเพื่อไว้สิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนาะ
ดีพอดีเดี๋ยวเพิ่นใจเสื้อสูบเพิ่นมันเดี๋ยวเพิ่นสิ
หมานอีกก็เฮ็ดอีก
เมียนเอาอยู่เพิ่นสิเมียนเอาอยู่ทั้งนั้น
กำลัง สอบสอบกำลังอ้อยอยู่ว่าจ้ะ
<laughs> มื้อใดแฟนๆทั้ง เอฟ ซี อันอุปการะเพิ่น
เออ
มันมันเดี๋ยวเพิ่นสิเมียนเอาเด้อพี่น้อง
นะครับพี่น้องมาให้การอุดหนุนดีมีทุนมีห้อนก็ได้ขยับขยาย
อ่า
อำนวยความสะดวกให้พี่น้องบ่แน่แต่ข้างหลังอาจจะมีสระว่ายน้ำมี
โอ้
สไลเดอร์มีหยังต้อนรับน้องๆหนูๆนำ เป็นอาณาจักรใหญ่ครบวงจรเลย คันถึงแล้ววันที่หนึ่ง
มื้อนี้ได้หยังแน่นอนนี่ขอใจซะสู่เฮา
บ่ได้แล้วนี่ก็เมียนของแล้วมึง
มื้อนี้ได้หยังมัน ได้แต่หยัง
ได้ที่ย่างเมียนเหือดแตกอย่างตายเขาเศร้าก็บ่ทันกินอยู่นี่
อ่า <laughs> ผู้จัดการเหลือจักไปทางไหนบุนี่
จัดการรีบก็ถึงมีดิวซิมผมจัดการเฮา
อ่า ส่งของเตรียมส่งของให้ลูกค้า
อืมเก็บของลูกค้าเฮากับ
ให้เอฟ ซี นะครับเพิ่น
เก็บของค่ะ
เอฟ ซี โทรมาหลาย เพิ่นก็เลย เอ้ค่าส่งของ
ผมจะเอา ของซุ่มนี่ละแต่ก่อนเก็บใส่กระลังไว้
หายไป เดินลงโซ เอฟ ซี ด้วยแห้งบ่เดียวนี่ นั่งนั่งตาตา
น้อยเบิดเขาเศร้าท่านกินเนาะเขาเศร้าท่าน
นั่งตาตากถล่มไรแล้วบ่มีแห้งยกเอาพี่น้อง
เขาเศร้าท่านกิน เอามันเบา ดากออกยากเลย
<laughs>
มักยองอยากออกตายนี่
อ่า
อ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้สักวันละเฮือนจังใดคลิปหน้าจังว่ากันไหมเดี๋ยวจัดเมียนสักวันมันฟ้ามันสร้างเพิ่นสร้างเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว
พี่น้อง อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เล่งน้ำสร้างเนาะ
แมนแมนแมน
อืมนี่ก็สิได้ปรับปรุงใหม่
อ่ะคลิปหน้าพบพ้อกันไหมพี่น้อง
เอาคลิปหน้าพอกันไหมหรือมันคืบหน้าไปจะได้ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีก
อ่า
โอ้คักบ่จันร้านใหม่คักบ่จันก็เดี๋ยวจะเบิ่งอีกเนาะ
อ่า
นี่ก็ล่ะญี่ปุ่นอีสาน แรกๆเป็นญี่ปุ่นอีสานต่อไปมันสิเป็นแบบใดมันสิเป็นอเมริกันอีสานบ่เฮ้ยจังใดเดี๋ยวจังเบิ่งพุ่นละ ผู้จัดการใหญ่เพิ่นพุ่นละต้น ผู้ออกแบบ
ลาพี่ลาน้องแม่ว่าใจสะทุ่งวันนี้เอา
แทน คุณว่านไผ่ เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ